ช่วงดั้นด้นค้นหาสุดล่าฟ้าเขียว
ตอนเด็กๆเนี่ยก็คือไปไหนก็ไปกับตาตลอดนะครับ มีของยาของกินมาอย่างเงี้ยก็ ไม่เคยลืมผมครับแกก็ให้ผมกินก่อนตลอดนะครับ
ช่วงที่แล้วเราได้คุยกับพี่เอ็มถึงเรื่องราวความพลัดพรากกับคุณตาแล้วนะครับ การจากลาที่ไม่ว่าจะมารูปแบบไหน มันก็ยากที่จะยอมรับได้ วันสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้เจอกันก็ไร้ซึ่งสัญญาณของความพลัดพราก 13 ปีที่ขาดหาย ปลายทางอีเต้ยอีจันจะสามารถเชื่อมความสัมพันธ์ตาหลานได้เหมือนก่อนที่จะพลัดพรากหรือไม่ เอาใจช่วยพร้อมกันในช่วงนี้ครับ ภารกิจแห่งความหวังตามหาคุณตาให้กับพี่เอ็มนะครับ ข้อมูลที่เราได้มาก็คือคุณตาเนี่ยอยู่บ้านโศกเชือก ตำบลโนนกอก อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งข้อมูลที่เราเสิร์ชได้มาอีกทีนึงก็คือบ้านโศกเชือกก็คือหมู่ที่3นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่และเส้นทางข้างหน้าคือหมู่ที่3 เรากำลังจะลงพื้นที่ไปถามหาคนชื่อตาปานลาภประเสริฐในหมู่บ้านไม่รู้ว่าจะมีคนรู้จักหรือเปล่า เพราะฉะนั้นตามหาคำตอบพร้อมกันครับ ทีมงานมุ่งหน้าบ้านโศกเชือกตามพิกัดของตาปานที่พี่เอ็มให้เรามา ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันว่าปลายทางเราจะเจอกับคำตอบที่ต้องการ แต่ในเมื่อมันคือทางเดียวเราก็พร้อมเสี่ยง เมื่อการเดินทางครั้งนี้เดิมพันด้วยความหวัง เป้าหมายแรกคือบ้านของผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3 แต่ระหว่างการตามหาบ้านผู้ใหญ่เราเจอชาวบ้านท่านนี้ครับ ก็เลยแวะถามซะเลย เจ้าหูจักผู้ที่ซื่อตาปานลาภประเสริฐบ่
ตาปาน ตาปานบ่อยู่นี่
เฮ้ย
บ่อยู่บ้านนี่
พ่อรู้จักบ่
อยู่จากแต่บ่อยู่บ้านนี่เลยเคยเมาเมียบ้านนี้อยู่แต่เราขึ้นไปอยู่บ้านแล้วกัน
เอาละสิครับ เราได้เบาะแสตาปานตั้งแต่ชาวบ้านคนแรกที่เอ่ยปากถามกันเลย วันนี้ก้าวขาเริ่มภารกิจข้างไหนเนี่ย โชคดีจริงๆนะอีเต้ย ตอนนี้เราเริ่มมองเห็นปลายทางความหวังของพี่เอ็มแล้วครับ ชาวบ้านท่านนี้ชี้เป้าให้เราบอกถ้าจะเอาคำตอบที่ชัดเจน ต้องไปถามจากผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3ทีมงานไม่รอช้าคลำทางจนเจอบ้านของผู้ใหญ่ครับ อีเต้ยจึงรีบเข้าไปสอบถามข้อมูลทันที ผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ พ่อสวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้านอยู่บ่
ผมนี่แหละครับ
ผมนี่แหละครับ โอเค พ่อผมมาจากรายการอีเต้ยอีจันสิมานำหาผู้ที่พลัดพรากจากกันจากมีหลานชายเพิ่นสินำหาตา
ครับ
ตาชื่อปานลาบประเสริฐ
ครับผม โอ้
พ่อรู้จักอยู่บ่
รู้ครับ ตาปานนี่เป็นเสียสายกับทั้งเมียผม เราย้ายไปอยู่ บ้านโพ ตำบลสะพนทอง เราที่เฮ็ดเนี่ยครับเฮ็ดฟอย
เฮ็ดที่แรกเราเฮ็ดฟอยขายอยู่ไม่กวดเข็นแต่นะ
ขายเฮ็ดฟอยไม่กวดนะครับ ไม่กวดแข็งนะ
อ๋อถ้าเต้ยไปตามหาที่บ้านโพนี่พออีหลี
ครับ พ่อครับไปหาร้านค้าก็ไอ้ต่อม
เป้าหมายต่อไปคือบ้านโพหมู่ที่1 ตำบลสะโพนทอง ซึ่งห่างจากจุดที่เราอยู่แค่กิโลเดียวเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้านยืนยันถึงที่นั่นเจอตาปานชัวร์ ทีมงานไม่รอช้ามุ่งหน้าบ้านโพทันทีครับ เมื่อมาถึงบ้านโพก็ต้องตามหาแลนด์มาร์คที่ผู้ใหญ่หมู่3ชี้เป้า ก็คือร้านชำแม่ต้อม งานนี้ต้องแวะถามเจ้าถิ่นครับ
ร้านขายของแม่ต้อมอ่ะ
แม่ต้อมไหนคะ
ต้อมชื่ออะไรนะน้องต้อม
แม่ต้อมกับแม่เก๋ยายเก๋
กับพี่เก๋อ่ะ ที่เขาบอกร้านขายของชำติดโรงเรียนอ่ะโรงเรียนบ้านโพอ่ะ
หลานไส้เพิ่นสินำหาตา
เดี๋ยวให้ต้องถาม เพราะว่าแม่ว่าเป็นคนพื้นที่นี่ค่ะ
บอก อ๋อ เจ้าถิ่นท่านนี้ดูเหมือนจะไม่ใช่คนพื้นที่ จึงให้คำตอบเราไม่ได้ เธอก็เลยพาเราไปหาเจ้าถิ่นอีกคน
จ้าแม่
ซึ่งหวังว่าเธอจะเป็นจิ๊กซอว์ให้เราเดินต่อไปได้นะครับ
สวัสดีครับ ว้าสวัสดีครับ
แม่หนูมาตามหาญาติให้หลานชายเขาหลานชายเขาจะตามหาคุณตา
อ๋อจริงค่ะคุณตาบ้านไหนพูดล่ะค่ะ
คุณตาเพิ่นซื่อตาปาน
ตาปาน
ตาปานลาภประเสริฐ แม่ฮู้จักอยู่บ่
บอจ้า
อ้าว คนในพื้นที่กลับตอบไม่รู้จักตาปาน งานนี้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแล้วนะครับ แม่เป็นคนอยู่นี่บ่
แม่เป็นคนเกิดกับพื้นที่นี่จ้ะ
อีหลีบ่
ตาปานลาบประเสริฐ
แม่นตาปานลาภประเสริฐหนูมีรูปเพิ่นอยู่เด้นี่ผู้นี้
ตาปานลาบประเสริฐโอ้ยพวกเคยเห็นหน้าจากเที่ย
อ้าว ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ เขาบอกว่าให้มาถามกับ ร้านขายของชำยายต้อม กับยายเก๋
ยายกีก็ไม่จะกิน
ยายต่อม
ยายต่อม
ยายตอม
ตรงนี้
โอ้ยายต่อม
บ่ ตอม
ต่อมต่อมต่อม
ต่อมบ่แม่นต้อม
กับยายแอนยายเจ
ยายต่อม
อ๋อ ยายเจ
เจ
ยายเก๋ร้านค้านะคะขึ้นไปนะคะ
เกโอ้โห
อ๋อตาปานเอาไหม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 ลูกบอแสลูกบอแส
จำ ตาปานลาภประเสริฐ เอาละสิครับ เมื่อเอ่ยชื่อถูกความคิดของเจ้าถิ่นท่านนี้ จึงลำดับไปถึงตาปานเข้าจนได้
แม่นแล้ว
แกจะเดี๋ยวนี้แกกำลังจะไอทำฟอยขายไม่กวาดไม่กวาดไม่กวาดแบบนั้น
อ๋อทางมะพร้าว
เดี๋ยวนี้เราจ้อยๆบ่
แล้วสิคนละคนกินเหล้า
แม่นแล้ว
อู้ปาน
ขี่จักรยาน
ถูกต้อง
โอ
อีห้ลีบ่
ชัดเจน
โอเค
ไปร้านเราไปเห็นเราลด
หูจัก
รู้จักแล้วฟัง ตาปาน
โอเค
ต้องเลี้ยวทางไหน
พูดไม่ทันขาดคำ แม่ก็อาสานำทางเราไปบ้านตาปานทันที ถ้าชัดเจนอย่างที่แม่ว่าแล้วก็ต้องพาให้อีเต้ยไปเห็นกับตานะครับ ไม่ต้องไปหายายต่อมแล้วครับงานนี้ ถึงปุ๊บอีเต้ยก็ไม่รอช้าเอิ้นหาเจ้าบ้านทันที ตาปานอยู่บ่ตาปาน ตาปานอยู่ไส
เจ๊ไปใส่
สวัสดีครับพ่อ สิมานำหาตาปาน
น่ะ
มื้อเช้าเห็นอยู่ อ้าวเราไปไหนละบัดนี่ เพิ่นไปเฮ็ดหยังละบัดนี่
เพิ่นไปกลอัน อีหยังลูก
ไปกลแปลว่าไปขุด
ขวดปวก
ไปกล
ไปพี่ขึ้นรถเลย
เนี่ยยันอยู่นะตุขอนน่ะนะจะทัดนะ
นายายทัศน์
จ้า
ช่วยบอกอีเต้ยทีครับ จังหวะปาฏิหาริย์มันมักจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม เจอแต่บ้านไม่เจอคนซะงั้น ตอนนี้อีเต้ยจับใจความจากข้อมูลที่ชาวบ้านละแวกนั้นถามกัน
อ่าโอเคโอเค โอ้ยแล้วเพิ่นสิตกใจบ่นี่ไปหลายคนนี่
ได้ความประมาณว่า ตาปานไปขุดอะไรสักอย่างที่นายายทัศน์
ขอบคุณนะครับ
งานนี้เราต้องนั่งซาเล้งคู่ใจของคุณแม่ท่านนี้ไปหาตาปานกันอีกครั้งครับ สวัสดีจ้า
ครับ
พ่อปานบ่
ครับพ่อปานครับ
พ่อปานลาภประเสริฐบ่
ครับ
อีหลีบ่เนี่ย
ครับ
ตัวอีหลีบ่
เอาก็ พ่อปานมาพูดว่า
เจอแล้วครับตาปานลาภประเสริฐตัวจริงตัวเป็นๆไม่ใช่ตัวแสดงใดๆทั้งสิ้น พ่อหนูมาจากรายการตามหาคนที่เพิ่นพลัดพรากจากกันนะ บ่พอกัน10
ไป
ปี20 ปีจังซี่นะแล้วทีนี้มี ผู้ชายอยู่คนหนึ่งที่นำหาคุณตา เคยมีหลานอยู่บ่
เอ้า เคยมีกันแต่หลานอยู่พุ่นนะครับหลานสองพุ่น
อยู่ฉะเชิงเทรา
เรา
ตอนนี้คุณตาได้รับรู้แล้วนะครับว่าการจากมากว่า13 ปี ยังคงมีคนรอคอยและเป็นห่วงอยู่ตลอด เวลาที่ล่วงเลยอาจมีบางความทรงจำที่ตกหล่นระหว่างทางสู้ชีวิต แต่ท่านก็ไม่เคยลืมว่ามีลูกและหลานซึ่งเป็นที่รักและคิดถึงอยู่ตลอดนะครับสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้ก็คือรูปของลูกสาวหรือว่าแม่ของพี่เอ็มนั่นเองที่ท่านพกไว้ในกระเป๋าตังค์ใบเก่าๆใบนี้ตลอดแทนความคิดถึง หลานมานำห พ่อน่ะ หลานชายซื้อเอ็มจำได้บอกสิทธิศักดิ์ชัยมาลา
ครับรู้จัก
คิดว่าเขาจะจำหลานคนนี้ได้เหรอ
ได้ครับ
ลูก
รู้จักบอก
ครับลูก น้องรักครับ
ลูกของนงรัก
ครับ
เออ จำหลานชายได้บอก
ได้ครับ
ไอ้ พลัดพรากกับหลานชายในกี่ปีแล้วจำได้ไหม
โอ้ หลายปีแล้วผมอ่ะ
10 กว่าปี
ครับ
คือฮอดหลานชายอยู่บ่
คิดว่าครับ
หลานมีรูปพ่อด้วยหนึ่งใบ
แม่นเจ้าบอ
แม่นเจ้าอยู่บ่นี่ นี่
สมัยหนุ่มๆแม่นบอ
รูปเจ้านี่ บ่แม่นบ่
แม่นครับ
เจ้าบ่ล่ะ
แม่นเลย
โอ้ย
<laughs>
นี่หลานชายเก็บไว้อย่างดีเลยคิดฮอดตานั่น
โอ้แม่นเลย
หลานบอกหนูว่าได้เจอตาครั้งสุดท้ายตอนที่เขาประสบอุบัติเหตุ ขาหัก
ครับครับ
แล้วตาไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
ครับครับแม่นรู้
แมนยูบอก
แม่น
เพิ่นว่าคิดฮอด
ครับ
สมัยแต่น้อยนั่นแต่กี้นั่น ตานี่ชอบพาขี่คอ
ครับครับแม่นเลย
หนูถามว่าคันพ่อตานี่สิเฮ็ดหยังนำเพิ่น หลานก็บอกหลานเจ้านี่ก็บอกว่าสิกราบตีนเจ้าอันดับแรกเลยหลานนี่จำได้ดีเลยว่า
ครับ
อันเจ้านี่มักสิซื้อ ข้าวเหนียวไก่ย่าง
ครับครับ
คือฮอดหลานบ่
ไปรอดแล้ว
นี่ถ้าพ่อหลานนี่สิเว้าหยังนำเพิ่น
<laughs>
ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง
ช่วงบั้นปลายชีวิตในวัย 74 ปี ตอนนี้คุณตาใช้ชีวิตตัวคนเดียวในชุมชนบ้านโพแห่งนี้ครับ กระท่อมหลังเล็กๆที่ใช้สังกะสีมุงทั้งหลัง รวมถึงห้องน้ำ กับพื้นที่ใช้สอยไม่กี่ตารางเมตร คงเกินพอสำหรับกำลังคุณตาในวัยนี้ ที่พอจะสร้างพอจะหาได้นะครับ หวังว่าหลังพบเจอลูกหลาน หัวใจคนแก่เหงาๆดวงนี้ คงได้รับความรักความอบอุ่น และมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ภารกิจวันนี้อีเต้ยนำความคิดถึงมาส่งถึงปลายทางแล้วครับ ฉะนั้นตอนนี้ต้องโทรแจ้งพี่เอ็มก่อนเลย
ครับผม
พี่เอ็มทำงานอยู่บ่
ทำอยู่ครับ
อ๋อ เจอคุณตาแล้วอ่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ไอเกษตรสมบูรณ์นี่แหละ
อ๋อเจอแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ซึ่ง
คุณตาเขาว่าไงครับ
เพิ่งเจอแบบสดๆร้อนๆเลยอ่ะ
คุณตาเขาว่าไงครับ
คุณตาเขาบอกก็คิดฮอดหลานอยู่
อ้าวผมบอกแล้วผมต้องมีคำนี้ขึ้นมาอยู่แล้วครับ
<laughs> จำได้มีหลานผู้ชาย2 คน ดีใจไหมนี่
ดีใจครับดีใจครับเนี่ยน้ำตาจะไหลเลยครับเนี่ย
<laughs>
โอ้กำลังทำงานเหนื่อยๆมีแรงเลยครับเนี่ย
มีแห้งเลยบ่
ครับผม
เมื่อได้โทรแจ้งข่าวดีกับพี่เอ็ม ทำเอาเจ้าตัวที่กำลังเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน มีแรงฮึดสู้ขึ้นมาทันที ทีนี้ก็เหลือแค่ภารกิจปิดฉากความพลัดพราก ติดตามวินาทีแห่งความประทับใจ EP 3 พรุ่งนี้นะครับ AIS อุ่นใจไซเบอร์ ชวนทุกคนหยุดเชื่อ หยุดเสี่ยงชีวิตกับทุกภัยไซเบอร์ ไม่ว่าจะเป็นภัยในจอจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
คุณมีพัสดุตกค้าง ติดต่อเจ้าหน้าที่ กด 9
ภัยคำแรงจากไซเบอร์บูลลี่
ผิดเพศ
อ่อนแอว่ะ
น่ารำคาญ
ตุ๊ดเอ๊ย
หรือภัยคำลวงจากข่าวปลอม ตอนนี้ทาง AIS เขามีหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ รู้ก่อนก็ทันกว่า ที่สำคัญเรียนฟรีทุกเครือข่ายครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราจะต้องลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบก่อน ทีนี้เราก็กดเข้าไปดูสื่อการเรียนรู้ได้เลย พอเรียนเสร็จก็จะมีบททดสอบหลังเรียนให้เราทำด้วยนะครับ หยุดเชื่อ หยุดเสี่ยงชีวิต อย่าลืมเข้าไปเรียนหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์กันนะครับ มีความรู้ก็อยู่รอด ปลอดภัยจากไซเบอร์
ตา
ไปเบอร์หลัง
ตา
หลังมาเลย
ตา ตา
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า